สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการฝ่ายค้านเพื่อประชาชน รายการที่เราจะมาร่วมกันตรวจสอบรัฐบาลไปพร้อมๆกันนะครับ ระหว่างพรรคการเมืองและภาคประชาชน ซึ่งวันนี้แน่นอนนะครับว่าฝ่ายค้านเพื่อประชาชนเราก็มีประเด็นที่จะมาพูดคุยประเด็นร้อนในตอนนี้ แน่นอนว่าเป็นเรื่องของวิกฤตโควิดนะครับ ที่พี่น้องประชาชนไทยทั่วประเทศนั้นมีความวิตกกังวลกันนะครับ ว่าเอ๊ะ เราจะไปกันยังไงต่อไป การรับมือของรัฐบาลในปัจจุบันนั้นเป็นยังไง ซึ่งก็มีประเด็นคำถามแล้วก็มีความทุกข์ใจของพี่น้องประชาชนเกี่ยวกับเรื่องของการรับมือโควิดกันอย่างมากเลยทีเดียวนะครับ และถ้าหากว่าโควิดนี้ยังคงอยู่กับบ้านเราไปอีกนานเนี่ยมันจะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจยังไงบ้าง แน่นอนนะครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยเรื่องนี้กันนะครับกับศาสตราจารย์ดรสุชาติธาดาธำรงเวชอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังอยู่กับเราแล้ว สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับรุดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ วันนี้ต้องบอกว่าเรื่องของปัญหาโควิดเนี่ยไม่ได้เป็นปัญหาคาใจของพี่น้องประชาชนไทยอย่างเดียว แต่เป็นปัญหาที่กระทบกับหลายประเทศทั่วโลกนะครับแม้ว่าไทยเองตอนนี้อาจจะไม่ได้อยู่ในวิกฤตถึงขั้นยกระดับไปสู่ระดับที่สาม ยังคงอยู่ในระดับที่สอง แต่ว่ามีคำถามจากพี่น้องประชาชนเยอะมากเลยฮะอาจารย์ว่าเอ๊ะตอนนี้รัฐบาลไทยเนี่ยรับมือกับปัญหาโควิดนี้ดีแล้วหรือยัง หรือมีมาตรการในการรับมือถูกต้องแล้วหรือยังฮะอาจารย์อย่างที่เราพี่น้องประชาชน ประสบปัญหาอย่างมากที่สุดตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหน้ากากอนามัยหรือมาตรการในการป้องกันต่างๆเนี่ยครับ ถามอาจารย์กว้างๆเลยนะฮะว่าการรับมือของรัฐบาลในตอนนี้อาจารย์มองเป็นยังไงบ้างครับกับเรื่องของการรับมือวิกฤตโควิด สิบเก้า ครับ
คือคือปัญหาเชื้อโรคใหม่เนี่ย ปัญหา เรียกว่าโคโรนาไวรัสเนี่ยโควิดเนี่ยนะฮะ มันเป็นปัญหาเฉพาะหน้านะที่ เริ่มกระจายไปทั่วโลกนะฮะ ทีนี้มันก็ ข่าวนี้มันก็ทำให้มีผลต่อการเดินทางการท่องเที่ยวดังนั้น ขนาดของปัญหาต่อประเทศไทยเนี่ยที่จะทำให้รายได้สูญหายไปเนี่ย ก็ประมาณแสนถึงแสนหกหมื่นล้าน บาท เทียบกับ จี ดี พี ก็คือจะหายไปประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะฮะ จี ดี พี ของไทยคือรายได้รวมของไทยเนี่ยมัน สิบหกจุดเจ็ด ล้านล้านบาทนะฮะ แต่นี้ขึ้นอยู่กับวิธี บริหารจัดการนะฮะ เอ่อบางด้านก็ก็ทำได้ได้ดีพร้อมควร โดยเฉพาะด้านของกระทรวงสาธารณสุขนะฮะคือเจ้าหน้าที่หมอพยาบาล ต่างๆเนี่ยเข้าใจว่ามีประสบการณ์จากโรคซาร์โรคไข้หวัดนกนะฮะ ก็ทำได้ ได้ดีมันไม่กระจาย มันไม่เหมือนบางประเทศ เช่นประเทศในยุโรปอิตาลีหรืออิหร่านเนี่ยมันมันกระจายรับมือไม่ดี แต่นี้มันมีปัญหาเฉพาะเช่นเรื่องหน้ากากอนามัยเนี่ยอาจจะจัดการแล้วทำให้ ให้คนสงสัยนะฮะเช่นมีข่าวว่ามีการ ตุนหน้ากากอนามัยสอง ล้านชิ้น <laughs> แล้วก็จะไปส่งไปต่างประเทศ
ครับ
แล้วก็ยังมีข่าวว่ามีการส่งออกหน้ากากอนามัยสามร้อย สามสิบตันเนี่ยนะฮะ
ครับ
แล้วก็คงจะอนุมัติโดยกระทรวงพาณิชย์เนี่ยผมเข้าใจเพราะว่ามันเป็นสินค้าควบคุมถ้าคุณไม่อนุมัติเขาก็ส่งไม่ได้เงี้ย คืออันเนี้ย ก็ทำให้แม้กระทั่ง บุคลากรสาธารณสุขคือหมอพยาบาลต่างๆเนี่ยก็ยังเบิกมาใช้ไม่ได้ แล้วก็ยิ่งคนไทยทั่วไปยิ่งหาไม่ได้ใหญ่ ข้อดีก็คือคนไทยนี่ตื่นตัวหมดนะฮะดังนั้นเนี่ยการแพร่เชื้อมันถึงไม่ได้ขยายตัว มากเหมือนบางประเทศที่ ที่มันเพิ่มอย่างรวดเร็วตอนต้นๆนี่ไทยอยู่อันดับ สองสาม เลยนะ <laughs> แล้วตอนนี้ไทยก็หล่นมาแรงรู้สึกต่ำกว่าระดับสิบแล้วนะฮะ แต่นี้ อันเนี้ยก็เป็นหน้าที่ที่ รัฐบาลจะต้องบริหารจัดการให้ ให้ ให้ร่วมมือกันนะนะครับมากกว่าต่างคนต่างทำในนี้นะครับ ก็ปัญหาของโควิดเนี่ยมันก็จะมีผลต่อ sector ทางด้านการท่องเที่ยว โรงแรม สายการบินสนามบิน ขายสินค้าให้นักท่องเที่ยวอะไรต่างๆเหล่านี้ ซึ่ง เศรษฐกิจมัน มันจะหายไปช่วงนี้ผมเดาว่าโควิดน่าจะ ไปถึงประมาณเดือนเมษาหรือพฤษภาแล้วก็จะเบาลง นะครับก็ท่องเที่ยวปีหนึ่งเนี่ยรายได้ประมาณสองล้านล้าน บาทนะครับ สองล้านล้านบาทนี่ก็ เป็นจำนวน สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ประชาชาตินะฮะ ดังนั้นถ้ามันหายไป แสนหกเนี่ยมันก็หายไปเยอะ แต่นี้รัฐบาลก็มีหน้าที่รับมือ รับมืออันแรกอย่างเช่นในต่างประเทศก็ทำกันก็คือโฟกัสโฟกัสโฟกัสคือจะต้องเจาะจง ต่อเรื่องเฉพาะหน้าก่อนไม่ใช่ไปคิดเรื่องอื่นนะครับก็คือเครื่องไม้เครื่องมือสิ่งอำนวยความสะดวกต่อผู้บริหารจัดการน่ะ คือแพทย์และพยาบาลเนี่ยมีเพียงพอไหมใช่ไหมมีเพียงพอไหม ซึ่งซึ่งหลายประเทศเขาทำเพียงพอแหละว่าไงฮะอย่างเช่นจีนเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนเอาตัวอย่างที่ไม่เพียงพออย่างเช่นอิตาลีเช่นอิหร่านแม้กระทั่งสหรัฐอเมริกาเอง ก็ทำไม่เพียงพอนะอันที่สองก็คือดูว่า เอ่อเพื่อเพื่อสร้างความมั่นใจสร้างความมั่นใจ อันที่สองเนี่ยมีนโยบายรัฐบาลนโยบายรัฐบาลออกมานะฮะ ก็ว่าจะ ที่ประกาศไปแล้วเนี่ยก็คือจะ มีเงินอุดหนุนเรื่องต้นทุนดอกเบี้ยต่ำอะไรต่างๆเหล่านี้นะฮะ แล้วก็เคย จะแจกเงินประชาชน เห็นมีข่าว <laughs> แจกเป็นแสนล้านเลย ผมเองก็เลยลง เฟซบุ๊ก ว่าผมไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งนะเรื่องนี้เป็นเพราะว่ามันไม่เกี่ยวกันน่ะ มันไม่เกี่ยวกันคือคุณคาดการณ์ว่าคน ต่างประเทศคนท่องเที่ยวจะมาน้อย ปีปี สองพันยี่สิบ ปีเนี้ยรายได้จากการท่องเที่ยวเคยประมาณว่าจะสองล้านล้านคือจะมาสี่สิบล้านคนนะมาสี่สิบล้านคน มันก็จะหายไปสักแสนแสนหกนะฮะคุณก็ประเมินอันนี้ให้มันชัดเจน ไม่ใช่ว่าคุณไปไปเอาเงินไปแจกประชาชนผมมองว่าเอาเงินไปแจกประชาชนเนี่ยมันเป็นผลเสีย ต่อ การบริหารเศรษฐกิจของประเทศระยะยาวคือทำให้คนเปลี่ยนนิสัย จากขยันขันแข็งมาเป็นรอเงินจากรัฐบาล แต่นี้เอาเงินไปแจกประชาชนให้ประชาชนใช้เนี่ย มันไม่ได้สร้างผลผลิตของชาตินะฮะ มันจริงๆแล้วมันทำลายชาติเพราะว่าต่อไปจะไม่มีใครผลิต ผลผลิตของชาติหรือรายได้ของชาติเนี่ยคนต้องไปทำงาน แล้วก็ได้เงินมาถึงเอาไปใช้นะฮะแต่นี้การแจกเงินเนี่ยมันก็มีตัวอย่างเช่นเวเนซุเอลาแจกทุกเรื่องจนกระทั่งเดี๋ยวนี้เงินเฟ้อเต็มไปหมดแล้วก็อีกประเทศในแอฟริกาชื่อซิมบับเวนะครับก็มีปัญหานี้ขึ้นเพราะนั้นหลายคนก็ออกมามีรู้สึกมีแพทย์มีพยาบาลออกมา ก็ไม่เห็นด้วยเหมือนกันนะฮะบอกว่าจัดเข้ามือเครื่องมือเครื่องใช้เนี่ยให้เพียบพร้อมก่อนนะแล้วอยากจะแจกเงินก็แจกที่หลังแต่นี่ผมก็ดีใจว่าเเขาประชุมครม.เศรษฐกิจรุ่นเขาเขาจะเอาแล้วนะพอพอวันครม.จริงก็คือตัดเรื่องนี้ออกไป ผมก็หวังว่าน่าจะตัดออกไปอย่างถาวรแต่นี้ปัญหาก็คือว่า เคยประเมินเศรษฐกิจปีนี้จะโตประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กว่าๆประมาณ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือ คือมันต่ำอะเพราะว่าประเทศเพื่อนบ้านมันโต หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็มีโควิดเหมือนกันเออทำไมน่าเป็นปัญหาพื้นฐานของคุณนะฮะแต่นี้ผมก็เสนอนะฮะ ต่อรัฐบาลเลยว่า ให้ลดภาษีมูลค่าเพิ่ม ลงไปนะครับแต่นี้กรณีของจีนเนี่ย เขาไม่ได้แก้โควิดอย่างเดียวนะเขาแก้เศรษฐกิจตกต่ำมาเนื่องมาจากสงครามการค้าสหรัฐ อันเนื่องมาจากเอ่อเรื่องของ เรื่องของน้ำมัน นะครับที่ตอนนี้มันมันล้นโลกน้ำมันอะไรก็ตกราคาน้ำมันก็ลงมาตลาดหุ้นก็เลยลงเหตุที่ลงเป็นเพราะเขาดูว่ากำไรต่างๆจะหายไปเขาลงไปก่อนนะครับก็ ท่านหลี่เค่อเฉียงเนี่ยเขาเสนอว่าให้ ลดภาษีให้ประชาชน ของของรัฐบาลจีนนะ
ครับ
รัฐบาลจีนเนี่ยขนาดผลผลิตของชาติเขาเนี่ย คือประมาณขนาดประมาณร้อยล้านล้านหยวน เงินเงินของเขานะ เขาลดภาษีไป สองล้านล้านหยวน คือลดภาษีไป สองเปอร์เซ็นต์ ของผลผลิตของชาติคือผมผมเรียนเรียนผู้เกี่ยวข้องในวงการเศรษฐศาสตร์นิดนึงนะเวลาลดเนี่ยคุณอย่าพูดเป็นเปอร์เซ็นต์เพราะคุณคุณไม่รู้ว่าคุณทำเท่าไหร่คุณต้องลดเป็นขนาดเพราะว่าเราต้องวัดเทียบขนาดของจีนเนี่ยเขาบอกว่าเขาลดเป็นขนาด สองเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี นะฮะแล้วลดอะไรบ้างส่วนใหญ่ของจีนเนี่ยเขาลดภาษี เงินได้บุคคลและนิติบุคคลเนี่ย ในสองล้านล้านหยวนเนี่ยประมาณ หนึ่งจุดสอง ล้านหยวน หนึ่งจุดสอง ล้านหยวนแล้วก็อีก อีกแปดแสนล้านหยวนเนี่ยเขาลดภาษีมูลค่าเพิ่มนะฮะดังนั้นเนี่ยของไทยเนี่ยถ้าจะให้มันถาวรนะ คือคุณปล่อยให้เงินอยู่ในมือประชาชน มากขึ้น ทำไมผมผมชอบให้ให้ลดภาษีแทนที่ว่ารัฐบาลจะเอาเงินไปแจกรู้ไหมฮะเป็นเพราะว่ารัฐบาลไปเก็บภาษีประชาชนมาแล้วเงินไปแจกเนี่ยมันมีคอร์รัปชัน ส่วนใหญ่แล้วเงินไม่ถึงมือประชาชนแล้วบางทีก็ไปซื้อของที่ประชาชนไม่ได้ผลิตเขาเรียกว่าซื้อของจากห้างใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะฮะเพราะว่าไปบังคับประชาชนไงแต่นี้ในกรณีของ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 เราเนี่ยถ้าลดภาษีมูลค่าเพิ่มไปเนี่ยนะฮะ เอ่อหนึ่งเปอร์เซ็นต์ มันก็เงินจะอยู่ในมือประชาชนประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ล้านบาท
อืม
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ล้านเมื่อกี้การท่องเที่ยวมันมาหายไปประมาณแสนถึงแสนหกใช่ไหม
ครับ
อันนี้ก็จะมาช่วย ยังขาดอีกประมาณห้าเอ่อประมาณห้าหมื่น
ครับ
นะ ลดไปคุณลดเถอะเงินอยู่ในมือประชาชนเนี่ย ก็จะมี หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ล้านบาทเขาจะตัดสินใจเองเพราะเป็นเงินของเขาที่หามา ว่าเขาจะไปใช้ทำอะไรดีแล้วระหว่างลดเนี่ยนะผมให้ผมว่าลดทีละหกเดือนประกาศทีละหกเดือน เพราะนั้นวันนี้ลดภาษีเนี่ยไม่ต้องกลัวว่าคนไม่ไปซื้อของเป็นเพราะว่าเขาไม่รู้ภาษีมันจะกลับขึ้นมา ตอนหลังอีกไหมใช่ไหมวันนี้ก็จะไปช่วยซื้อของแทนคนต่างชาติ ที่จะไม่มานะนะ
ครับ
ในช่วงหกเดือนแรกเพราะเขาต้องกินต้องใช้แล้วเสียภาษีอ่ะต่อร้อยบาทเนี่ยลดลงไป
อืม
อันนี้อันที่หนึ่งนะฮะอันที่สองก็คือภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาเนี่ยเป็นเพราะเราลดภาษีนิติบุคคลมาแล้วนะครับก่อนเนี้ยภาษีนิติบุคคลเนี่ยมัน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของกำไรเดี๋ยวนี้เหลือ ยี่สิบ นะเพราะนั้นต้องลดภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาให้สอดคล้องกันไปนะฮะมันให้ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะเฉลี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ อันนี้มันก็จะทำให้เงินใหม่เพิ่มขึ้นเป็นเพราะว่าคุณลดภาษีเนี่ยคุณลดภาษีไอ้ไอ้แจกเงินเนี่ยคุณเก็บภาษีไปแจกอะเงินใหม่ไม่ได้เพิ่มขึ้นนะคุณเก็บภาษีออกจากกระเป๋าประชาชนแล้วคุณก็ไปแจกประชาชนคนละกลุ่มกันน่ะ เศรษฐกิจไม่ไม่ช่วยขยายตัวทางเศรษฐกิจแต่นี้รัฐบาลก็ในระยะยาวก็มีหน้าที่ไปดูแลค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น นี่ผมเสนอนะก็คือว่า เมืองจีนเนี่ยเขาลดค่าใช้จ่ายทางการทหารลงไป เขาเขาประกาศลดลงไป คุณก็ไปดูว่าค่าใช้จ่ายเหล่านี้มันมันใช้แล้วมันหายไปอ่ะคุณก็ลดลงไปค่าใช้จ่ายในการโฆษณาประชาสัมพันธ์น่ะแล้วก็ค่าใช้จ่ายทางด้าน เขาเรียกว่าส่งข้อมูลข่าวสารที่สร้างเรื่องขึ้นมาเดี๋ยวนี้มีชื่อว่าเรียกว่า ไอ โอ เนี่ยนะ
ครับ <chuckles>
Information Operation เนี่ยให้ลดลงไปเพราะสิ่งเหล่านี้ไม่ได้เป็นผลดีต่อต่อประเทศนะฮะถ้าทำอันนี้เนี่ย แล้วเนี่ยมันก็จะช่วย ช่วยไปปิดช่องที่เงินเนี่ยมันจะหายไปนะครับไอ้ จี ดี พี ถ้าไม่ทำนะ จี ดี พี จะติดลบ
อืม
คืออัตราความเจริญเติบโตของประเทศจะติดลบนะฮะ ถ้าทำอันนี้ มันก็จะกลับเข้ามาเท่าๆกัน อีกด้านหนึ่งเนี่ยผมว่าจะต้อง ไปบริหารนโยบายการเงินให้ถูกต้อง นะครับก็คือ ทำให้ค่าเงินเนี่ย จากวันนี้สามสิบบาทเนี่ยเป็นสามสิบสี่บาท นะถ้าเป็นสามสิบสี่บาทเนี่ย ก็ก็จะทำให้ เออมีรายได้เพิ่มขึ้น เออประมาณ ประมาณหกแสนล้านบาท
ครับ
อันนี้อันนี้ไม่ได้ส่งออกเพิ่มขึ้นไม่ได้อะไรเลยนะคือได้ดอลลาร์เท่าเก่าได้แล้วเท่าเก่าหมดนะ แต่เวลามาเปลี่ยนเป็นค่าเงินบาทเนี่ย มันเพิ่มขึ้นอีกสี่บาท ปัจจุบันมันสามสิบบาทใช่ไหมเราได้มาเหรียญหนึ่งส่งเข้า เหรียญเท่าเก่าอะไรเท่าเก่าหมดมันก็ได้เพิ่มสี่บาทสี่บาทคิดเป็นมูลค่าการส่งออกนะฮะมูลค่าการส่งออกปีหนึ่งก็ เอาตัวเลข เอ่อเอ่อ เอ่อปีที่แล้วมูลค่าการส่งออกก็คือ เจ็ดจุดเจ็ด ล้านล้านบาท ใช่ไหมแต่นี้ปรับค่าเงินมันก็จะได้มาเพิ่มอีก หกแสน หกแสนเนี่ยคิดเป็น สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ ของผลผลิตของชาติเลยนะประเทศกลับขึ้นมาฟื้นเลยนะเมื่อกี้มันจะ หนึ่งจุดห้า แล้วมันก็จะหายไปติดลบใช่ไหมมันกลับมาผมว่าให้ผมทำมันเนี้ยประเทศก็จะเจริญเติบโตประมาณ สามเปอร์เซ็นต์
อืมครับ
อ่า อันนี้ชัดๆคือทีนี้ฝากรัฐบาลไปอีกอันนึงคืออย่าทำอะไรจุกๆๆเยอะแยะเต็มไปหมดอันนั้นเขาเรียกว่ามาตรการทางด้านไมโคร
ครับ ครับ
มันไม่มีผลหรอกแล้วเห็นประกาศว่าจะมีเงินใหม่ประมาณสี่แสนล้านนะไม่จริง อยู่ในหนังสือมันเงินเก่านั่นแหละเขาเขาไม่ได้ปล่อยให้กู้คือไม่มีใครมากู้เขาเพียงแต่ลดดอกเบี้ยลงไปไม่จริง
อาจารย์นะถ้าว่าดูตัวเลขดู ranking หรือว่าดูอันดับของประเทศไทยเนี่ยตอนแรกไทยอาจจะจัดอยู่ในกลุ่มประเทศที่เสี่ยงติดโควิดอยู่ในอันดับต้นๆของโลกนะฮะแต่พอดูตัวเลขตอนนี้อาจจะแพร่ระบาดไปในทางโซนยุโรปเพิ่มมากขึ้นไทย ranking หรือว่าอันดับของไทยเนี่ยตกลงมาอยู่ในอันดับท้ายๆตอนนี้เรียกได้ว่าเราสบายใจได้แล้วอย่างฮะอาจารย์แล้วยิ่งถ้าเกิดว่าเราไปโฟกัสที่การทำงานของรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นกระทรวงพาณิชย์เองกระทรวงมหาดไทยกระทรวงสาธารณสุขที่ดูเหมือนจะต่างคนต่างทำเนี่ยอาจารย์มองตรงนี้ยังไงฮะ
คือคืออัตราการติดเชื้อของไทยคงไม่เพิ่มเร็วเท่ากับอิตาลีหรืออิหร่านนะนะ เป็นเพราะว่าผมเชื่อว่าบุคลากรทางกระทรวงสาธารณสุขเนี่ย มีความเชี่ยวชาญกว่า
อืม
รู้สึกเชี่ยวชาญมากเลยนะต้องต้องชื่นชมเขานะฮะแต่ว่าปัญหาในระดับที่สูงขึ้นมาคือระดับ การเมืองเนี่ย บางทีเนี่ย เขาไม่ได้รู้เรื่องอ่ะเขาไม่ควรมาพูด เพราะว่าถ้าเขามาพูดคนจะไม่เชื่อเขาให้ให้ผู้เชี่ยวชาญก็พูดดีกว่าเพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องความเชี่ยวชาญ
ครับ
แต่นี่ปัญหาการทำงานระหว่างกระทรวงไม่ ไม่สอดคล้องกันเนี่ยมันทำลายความเชื่อมั่น ของประชาชน ตอนนี้ความเชื่อมั่นที่ถูกทำลายเนี่ยมันถูกทำลายมาตั้งสมัยมีการปฏิวัติแล้ว แล้วก็ถูกทำลายมาโดย นักการเมืองระดับ รัฐบาลน่ะพูดง่ายๆหัวหน้ารัฐบาลรัฐมนตรีต่างๆเนี่ย ก็คือคนไม่ไม่เชื่อมั่นไม่มีปัญหาอีกอันใหญ่ๆเลยนะก็คือปัญหาเรื่อง เรื่องความยุติธรรม ไอ้ความยุติธรรมเนี่ยมันมีปัญหามาจนคนมองเห็นว่าเอ๊ะ ถ้ามาเข้ากระบวนการยุติธรรมไทยเนี่ยจะได้รับความยุติธรรมไหม ซึ่งเหล่านี้มันก็ทำให้ เศรษฐกิจไม่เจริญเติบโตก็เห็นอยู่ฮะปัญหาในประเทศอื่นๆเจริญหมดแต่มีประเทศคุณไม่เจริญ ก็เรื่องของความกังวลเรื่องโควิดอะไรต่างๆก็ให้ดูแลป้องกันตัวเองนะครับ แต่ปัญหาใหญ่กว่านั้นก็คือปัญหาพื้นฐานของผู้บริหารประเทศ
อืม
ครับ
ครับอาจารย์สักครู่นี้อาจารย์ได้เสนอแนวคิดให้ไปยังรัฐบาลก็คือเรื่องของการลดภาษีมูลค่าเพิ่มแต่ทีนี้ถ้าหากว่าวิกฤตนี้มันอยู่กับบ้านเรานานเลยครับอาจารย์ที่ดูเหมือนว่าเอ๊ะมันอาจจะไม่ได้อยู่กันแค่สัปดาห์สองสัปดาห์หรืออาจจะเดือนสองเดือนนี้แต่ถ้ามันอยู่นานมันอยู่ยาวไปอีกเนี่ยมันจะกระทบกับประชาชนกระทบกับผู้ประกอบการหรือเศรษฐกิจบ้านเรายังไงบ้างอาจารย์มอง
คือคือวิกฤตนี้มันกระทบผู้ประกอบการเพราะว่าคนที่จะเข้ามาในประเทศเนี่ย
มองในระยะยาว
ใช่ไหม มันมันจะหายไป อ่ะเมื่อกี้จากเท่าไหร่อ่ะตัวเลขประมาณสี่สิบล้านคนเนี่ยอาจจะหายไปสัก สัก สิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะหายไปสัก สี่ล้านอะไรเงี้ยนะครับ ในช่วงในช่วง สามสี่ เดือนแรกของปี
อืม
แต่แต่หลังจากนั้นถ้าถ้าเหตุการณ์กลับเข้ามาเขาก็จะ กลับมานะฮะแต่นี้ ช่วงนี้เราก็ไปปรับลดภาษีมูลค่าเพิ่มกับภาษีเงินได้ บุคคลธรรมดาลงไปให้เงินอยู่ในกระเป๋าเขา แล้วเขาก็เห็นว่าเป็นการลดภาษีอาจจะไม่ตลอดไป คือเหลือ หกเปอร์เซ็นต์ น่ะ ไม่ใช่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เขาก็อาจจะใช้จ่ายตรงนี้ การลดภาษีเนี่ยมันดีตรงที่ว่าคอร์รัปชันไม่ได้ <laughs> ถ้าการที่รัฐบาลเอาบัตรไปให้เขาซื้อของเนี่ยมันมีระบบมีอะไรเอาเปรียบประชาชนเยอะ
ครับ <chuckles>
นะครับ ผมก็มองอย่างนี้เป็นไปได้ครับ
ปกติแล้วเวลามี ปัญหาการแพร่ระบาดของโรคที่อยู่ในขั้นวิกฤตแบบนี้นะครับอาจารย์ซึ่งก็ส่งผลช็อกต่อระบบเศรษฐกิจ ต่างประเทศเขาใช้แนวทางยังไงครับอาจารย์มันแจกเงินเหมือนบ้านเราหรือเปล่า <chuckles>
คือที่มีคนกล่าวว่าสิงคโปร์แจกเงินฮ่องกงแจกเงินนะไม่ไม่จริงนะ
ครับ
คือสิงคโปร์และฮ่องกงแจกเงินเนี่ยในช่วงเศรษฐกิจเขาดีฮ่องกงแจกมาหลายปีแล้ว เดี๋ยวนี้ไม่ได้แจกแล้ว เขาเก็บภาษีมาเกินแล้วก็ใช้ไม่หมด ฮ่องกงเนี่ยเอาเงินคืนให้ประชาชนทุกคนนะเจ็ดล้านคนเนี่ยคืนให้ทุกคนวิธีคืนก็คือคืนผ่านใบกรอกภาษี
ครับ
คือใครไปกรอกเขาก็จะคืนเงินจำนวนนั้นอ่ะอาจจะเป็นสัดส่วนอะไรแต่ไปสิงคโปร์ก็ เก็บภาษีมาแล้วใช้ไม่หมดก็คืนไปใช่ไหมไม่ใช่ว่าคืนเงินเป็นเพราะว่ามีปัญหา ไอ้แพร่เชื้อนี่นะรู้สึกเจ้าหน้าที่กระทรวงคลังพูดไม่ถูกคือคือผมว่าขาดความเชี่ยวชาญทางด้านการดูแลระบบเศรษฐกิจมหภาคอะนะฮะแล้วก็มีนักวิชาการบางคนเลยกันไปพูดเอาใจบอกว่าโอ้ช่วงนี้แจกเงินดีเป็นเพราะว่ามันเหมือนอยู่ในทะเลทรายมีน้ำสักหยดก็ดีคือประเทศไทยไม่ได้ยากจนขนาดนั้นนะคือรายได้ของประชาชนเนี่ยประมาณปีหนึ่งเนี่ย รายได้ขั้นต่ำหมายว่าต่ำประมาณเส้นความยากจนอ่ะสามหมื่นบาทนะ เดือนหนึ่งก็เดือนก็เกือบ สามพัน บาทอ่ะ ใช่ไหม สิบสอง สาม สามสิบหก สามหมื่นกว่าบาทเนี่ยนะ ปัญหาคือว่าเราแจกเงินจากปี ปีห้าแปดเนี่ย คนยากจนอ่ะมีสี่ล้านแปดแสนห้าหมื่นคน เจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนประชากร ทีนี้เราแจกไปแจกมาจนกระทั่งปีหกหนึ่งที่ที่มาเนี่ยนะฮะคนยากจนเนี่ยเพิ่มเป็น เพิ่มเป็นเอ่อเอ่อ เอาตัวเลขแน่ๆก็คือประมาณหกล้านเจ็ดแสนคน
ครับ อ่าแปลว่ายิ่งแจกยิ่งจนเหรอฮะอาจารย์
ยิ่งแจกยิ่งจนเคยเคยสี่ล้านแปดแสนคนคือคือคนยากจนเพิ่มขึ้นสองล้านเลยเห็นไหม
อ้าว <laughs> ครับ
คนนี้เพิ่มขึ้นสองล้าน ยากจนก็คือไอ้ตัวเลขประมาณ สามหมื่น น้อยลงไปเนี่ยนะแต่นี้ไอ้การแจกเงินเนี่ยมันทำให้คนไม่ทำงาน
อืม
คือคือการสร้างชาติสร้างประเทศต้องให้คนทำงานคือคือเขาคิดไม่ถูกเลยนะเขาคิดว่าโอ้เอาเงินไปแจก helicopter money อะไรต่างๆเอาเงินไปให้คนกินแล้วเศรษฐกิจจะฟื้นถ้าอย่างนั้นคุณก็เลิกทำงานหมดแล้วคุณเอาเงินไปโปรยเลยแล้วเศรษฐกิจก็ดูเวเนซุเอลาสิแจกเงินจนกระทั่งทุกคนรอเงินโปรยมา
แจกอย่างเดียว ครับ
แล้ว ผลคือจะมีแต่เงินเฟ้อ
อืม
เป็นเพราะผลผลิตไม่มีคนไม่ทำงานไม่มีผลผลิตผมเชื่อว่าใช้ใช้กรอบความคิดที่ไม่ถูกต้องอ่ะเรียนวิชาเศรษฐศาสตร์มหภาคในระดับเบื้องต้นเท่านั้นเองอ่ะแล้วก็โอ้โหไปเป็นรัฐมนตรีกันเป็นอะไรแล้วก็มาประกาศเงี้ยบอกว่าประเทศไทยต้องใช้สี่เครื่องยนต์นู้นซึ่งเครื่องยนต์นี้มีเครื่องยนต์บริโภคลงทุนการใช้จ่ายรัฐบาลส่งออกนำนำเข้าไอ้สี่ตัวเนี่ยมันเป็นรายจ่ายมันไม่ใช่ผลผลิตของชาติ
ครับ
มันไม่ใช่จะไม่ใช่ จี ดี พี คุณจะต้องไปหาผลผลิตของชาติที่เรียกว่า gross domestic product เนี่ยจากคุณไปทำงานก่อนนะแล้วคุณถึงมาจ่ายบริโภคนะไม่ใช่อยู่เฉยๆคุณบริโภคได้เลย อันนี้ก็อยากจะฝากรัฐบาลว่า ตั้งคนที่มีความรู้ความสามารถหน่อยนะ ให้รู้ลึกซึ้งถึงปรัชญาของการบริหารประเทศด้านเศรษฐกิจหน่อยครับ
ครับก็อยากจะให้อาจารย์ทิ้งท้ายไปกับพี่น้องประชาชนที่กำลังติดตามรับชมอยู่ครับอาจารย์ว่าในภาวะวิกฤตแบบนี้เนี่ยเราควรที่จะต้องปรับตัวยังไงหรือว่าควรที่ต้องรับมือในสภาวะการต่อไปยังไงครับ
ภาวะวิกฤตปัจจุบันเกิดจากสองสองเหตุนะเหตุที่หนึ่งก็คือ ก็คือระบบความเชื่อมั่นเชื่อถือต่อตัวรัฐบาลต่อ กระบวนการยุติธรรมเนี่ยมันหายไปเพราะนั้นคน จะมาติดต่อค้าขายอะไรต่างๆก็จะน้อยลงไป บริษัทที่อยู่แล้วผลิตรถยนต์เราส่งรถยนต์เยอะนะก็จะย้ายไปที่อื่นหมดแล้วย้ายถาวรด้วยซ้ำไปนะอันเนี้ย เป็นเรื่องหนึ่งที่ต้องแก้ไข ปัญหาวิกฤตฝุ่นปัญหาวิกฤตภัยแล้งปัญหา มีปัญหาสงครามการค้าแล้วก็ปัญหาน้ำมันแล้วก็ปัญหาไข้หวัดเนี่ยนะฮะก็เป็นปัญหาเฉพาะหน้า ซึ่งประชาชนเนี่ยจะต้อง มุ่งมั่น ร่วมมือกันเป็นหนึ่งเดียวนะฮะอย่าไปฟังข่าวลวงมากนักแล้วก็ถือ แยกประเทศออกเป็นสองส่วนประเทศไม่เจริญหรอกนะเสร็จแล้วก็จะต้องทำงานตั้งใจทำงานไม่ใช่รอรับเงินจะต้องไม่เห็นด้วยกับนโยบายแจกเงินใดๆนะครับแม้ว่าในช่วงสั้นรู้สึกดีมันได้เงินโทษทีฮะได้เงินพันหนึ่งเนี่ย มันช่วยได้แค่ไหนอะในเมื่อ โดยเฉลี่ยเนี่ยรายได้ต่อหัวต่อปีนะเอ่อ มัน มันเยอะกว่านั้นรายได้ต่อหัวต่อปีคือ คือ เจ็ดพัน ประมาณ แปดพัน เหรียญอ่ะ แปดพัน เหรียญคูณสามสิบใช่ไหมแปด สาม ยี่สิบสี่ ค่าเฉลี่ยรายได้ต่อคนต่อปีเนี่ย สองแสนสี่หมื่น กว่าบาทนะ
ครับ
สองแสนหาร
สองแสนสี่ ต่อปี
เดือนละประมาณ สองหมื่น
ครับ
แล้วแล้ว คุณคุณจะไปแจกตั้งสิบสี่ล้านคน คนละพันสองพันเนี่ยมันเห็นเห็นอยู่ว่า ว่าเป็นการซื้อเสียงล่วงหน้าพูดตรงๆมันไม่ใช่เราไม่ได้จนขนาดนั้นแล้วมีนักวิชาการที่บอกโอ้มันเหมือนอยู่ในเทเลซ่าโอ้โหประเทศไทยจนขนาดนั้นเลยเหรอไม่มีอะไรจะกินพรุ่งนี้จะตายหรือไงนะประชาชนจะต้องไม่เห็นด้วยกับวิธีการ
อืม ใช่ครับ
แจกเงินเป็นการทำลายวัฒนธรรมและสังคมประเพณีของประเทศ
เพราะฉะนั้นประชาชน
ต้องเลิกได้แล้ว
ครับ
แล้วก็ชิมช็อปใช้อ่ะเห็นบอกจะมีอีกอ่ะคุณเลิกเถอะคุณเลิกเถอะไม่งั้นผมก็จะออกมาไม่เห็นด้วยอีกนะฮะแต่ในทางกลับกันคุณลดภาษีสิแล้วคุณลดรายจ่ายของคุณไอ้ชิมช็อปใช้ที่คุณจะไปเก็บภาษีเข้ามาแล้วมาแจกเนี่ยคุณเก็บภาษีมาแล้วก็แจกให้บางกลุ่มเนี่ยคุณก็เอาเงินภาษีทั้งหลาย ที่เขาให้เขาเสียน้อยลงเนี่ยมันอยู่ในทุกบ้านเลยนะแล้วเขาจะไปตัดสินใจเองนะฮะว่าเขาจะทำอะไรแล้วคุณลดภาษีมารัฐบาลก็มีขนาดเล็กๆลงหน่อยไม่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยโทษเดี๋ยวนี้นะ งบประมาณรัฐบาลเนี่ยเป็นหมื่นๆล้านนะใช้จ่ายโฆษณาประชาสัมพันธ์
อืมใช่ครับ
ตัวรัฐบาล
ครับ
ทุกทุกกระทรวงเป็นอย่างนั้น
เผยแพร่ประชาครับ
พอเลิกเถอะเลิกเถอะอืม
เพราะฉะนั้นแล้วนะครับก็อยากจะฝากพี่น้องประชาชนนะครับอาจจะต้องคิดในระยะยาวกันสักนิดหนึ่งนะครับว่าเอ๊ะการที่เรารับเงินมาจำนวนเพียงน้อยนิดนี้นะฮะจะสามารถที่จะ ส่งผลดีต่อเราในระยะยาวกันหรือเปล่านะครับและทั้งหมดนี้นะครับก็คือข้อมูลที่เรามาพูดคุยมาแลกเปลี่ยนกันวันนี้นะครับกับรายการฝ่ายค้านเพื่อประชาชนนะครับทุกท่านสามารถที่จะติดตามข้อมูลข่าวสารดีๆได้นะครับผ่านรายการฝ่ายค้านเพื่อประชาชนได้ทางเพจฝ่ายค้านเพื่อประชาชนนะครับและเราก็จะอัปเดตนะครับติดตามรับรับฟังรับชมรายการฝ่ายค้านเพื่อประชาชนได้ในตอนต่อไปนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านอาจารย์ดรสุชาติเป็นอย่างสูงเลยนะครับที่มาพูดคุยกับเราในวันนี้ แล้วก็ขอลาคุณผู้ชมไปเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ